ว้าว มาแล้วนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้นะฮะ เราทำการลงเขตอู่ต่อเรือกันอยู่นะฮะ มาดูกันเลยนะฮะว่าเขตบริเวณนี้จะมีคนหรือไม่นะฮะ ซึ่งเกมนี้นะครับเนาะ ผมบ่ได้เล่นเป็นระยะเวลาโดนแล้วครับทุกคน ซึ่งในครั้งนี้นะครับเนาะ ผมก็สิมาเล่นอีกเทื่อนึงกันครับ แก้เหงาๆเพลินๆนะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มากับหมู่หนึ่งคนครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาสิเปิดไมค์เว้ากับเฮาบ่เท่านั้นนะครับเนาะ โอเค ขั้นแรกเฮาต้องเอาเสบียงก่อน แชวบ มาเลยเสบียง โอเค เสบียงเฮาก็สิมีอยู่ส่ำนี้นะครับเนาะ โอเค ได้แล้ว อ้าว วง โอ้ วงบ่ทันมา ขั้นแรกทำการไปหาหมู่ก่อนครับ ซึ่งหมู่เฮานี่มีชื่อว่า เป็นภาษาอังกฤษ ตัวน้อยโพด อ่านบ่ออก <laughs> โอเค มาหาเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาจริงก็บ่กล้าเปิดไมค์เด้ครับทุกคน พ้อคนติ ฮึ ยิงทำไม ยิงเฮ็ดหยังวะ พ้อคนหรือเฮ็ดใด โอเคนะฮะ ตอนนี้สโคปเรายังไม่ได้ที่เท่าไหร่เลยนะฮะ เฮ้ย เอ้ย คนจริงๆด้วย โอ๊ย ตายแล้ว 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 เอื้อ โอ้ ไม่ ไม่ อย่าฆ่าฉันเลย โอ้ย ตายแล้วครับทุกคน เอื้อ ตายสองเลยนะฮะ ฮ่า อ่อนแอก็แพ้ไป ไอ้โง่ โอ้โห มีการด่าเรานะฮะ ฟาร์มแบบอย่างไม่รู้เรื่องอะไร โอเคครับทุกคน เฮาบ่ได้เล่นโดนนะครับเนาะ แรงค์เฮาก็สิลดลงคือเก่า ก็สิมีการรีแรงค์ใหม่ครับ ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้ผมก็อยู่แรงค์ที่ซิลเวอร์ 1 นะครับเนาะ โอเค ตั้งแต่เล่นมานี่บ่เคยฮอดแรงค์ใหญ่สุดเลยครับทุกคน แต่ว่าผมก็สิแบบพัฒนาไปเรื่อยๆ เกมนี้เอาจริงผมก็บ่ค่อยเล่นเก่งปานใดนะครับเนาะ แล้วก็จั่งใดวะ เล่นบ่ค่อยรู้เรื่องประมาณนี้ครับทุกคน เอาจริงครับทุกคน คันผมเล่นสองคนนี่ผมคิดว่าเขาบ่กล้าเว้านำเฮาแท้แน่นอน เพราะว่าต่างคนต่างก็อยากอายนะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้ผมสิพาทุกคนมาลองออกแบบทีมกันดีกว่าครับ โอเค เฮาสิเลือกทีมนะครับเนาะ สุ่มกันเลยดีกว่าว่าเฮาสิได้ทีมแบบใด แล้วก็ในทีมนี้เขาสิเว้ากับเฮาบ่นะครับเนาะ โอเค เอาเป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน ไปกันเลย เอาอีหลีครับทุกคน ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ผมรู้สึกว่าภาพและสีของเกมฟรีไฟร์นะครับเนาะ สิเบิ่งชัดขึ้นจักหน่อย แล้วก็ภาพสวยกราฟิกดีนะครับเนาะ เล่นลื่นไหลดีนะครับเนาะ แม้กระทั่งในโทรศัพท์ก็สามารถเล่นแบบลื่นไหลแบบบ่มีสะดุดเนาะครับเนาะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับทุกคน จากลักษณะที่ผมเห็นนะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นพวกอารยธรรมโบราณครับทุกคน มันจะมีแบบแปลกๆ กำแพงเมืองโบราณโบราณนะครับเนาะ ไปกันเลย โอเคครับทุกคน ทางเขา เอ้า เขาให้เฮาโดดว่าติ โอเค งั้นจัดไปเลยนะฮะ ทีมสี่คนจะรอดหรือจะร่วงมาดูกันเลยนะฮะ เสบียงตอนนี้อยู่ที่คาตูลัทธิว่ากับระหว่างหอดูดาวนะครับเนาะ คันซั้นผมจะลงไปบริเวณนี้กันเลยดีกว่า เพราะว่ามันมีเสบียงที่ผมได้ปักหมุดไว้นะครับเนาะ ไปกันเลย วู้ฮู้ โอเคครับ ตอนนี้กระเป๋าเอาจริงๆก็งามเด้ มันเป็นแบบสเก็ตสวยดีครับทุกคน แล้วก็สเก็ตบอร์ดก็มีแบบสกาย จั่งใดวะ สเก็ตหิมะออกมาพร้อมนะครับเนาะ น่าจะเป็นแบบถาวร โอเค ตอนนี้ในกลุ่มของเราก็ยังบ่มีไผเปิดไมค์จักคนนะครับเนาะ น่าจะเป็นการอายมากกว่า โอเค ตอนนี้เขาแยกกันไปหมดแล้วครับทุกคน เหลือแค่ผมผู้เดียวครับ ตอนนี้เราทำการแบบ หาเสบียงที่เรา อยู่ไหนวะ เสบียงอยู่ไสล่ะบัดทีนี้ อ้าว ซวย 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 ซวยแล้วไง เสบียงหาย อยู่ฝั่งนี้ครับทุกคน โอเค ตอนนี้นะฮะ เราทำล่าหาเสบียงก่อนนะฮะ เสบียงอยู่ไหน เอ้ย ทีมอิหยังบ่พากันเว้านำกันจักคนเลย โอเค เสบียง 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 อ๋อ รู้แล้วครับทุกคน มันอยู่ใต้อันนี้ครับ ชึบ อ้าว อันนี้ไม่ใช่นะฮะ เอ้ย มันอยู่ไหนน้อ โอเค หวังว่าน่าจะพ้ออยู่นี่ ทำการเก็บปืน เก็บแนวอัพเกราะให้มันครบทุกอย่าง กระเป๋า ทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกคน สำคัญหมดเลยเด้นี่ เอ้า จุดเสบียงอยู่ไส เอา เดี๋ยวผมซูมก่อนนะครับทุกคน อยู่ไสวะ อ๋อ อยู่ระหว่างคาตัวที่ว่า ผมคิดว่าอยู่หอดูดาว ที่แท้บ่แม่นครับทุกคน เอาเป็นว่าเราปล่อยไปเลยก็แล้วกันครับทุกคน เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ โอเค หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหยังผมคือเว้าแบบเซ่อๆ ซ่าๆ แบบเยืดๆ ยาวๆ นะครับเนาะ ผมเพิ่งสิตื่นครับทุกคน แบบง่วงนอนนิดนึงนะครับเนาะ ตื่นมาแคสเกมเด้นี่ บ่หยังเด้นี่ <laughs> โอเค ว่าข้าเว้าปืนอิหยังใครครบไปล่ะ เบิ่งดู มีปืนอันนี้ มีปืนลูกซอง ปืนอิหยังบ่ ก็บ่เคยเล่นเนาะครับเนาะ จุดสีแดงอย่าเข้าไปใกล้ อันตราย ชวข้ามกำแพงไปก่อนนะฮะ จากนั้นนะฮะ เราทำการลงก่อนนะฮะทุกคน เอาจริงเด้อ แถบหอดูดาวนะครับเนาะ มันบ่ค่อยสิมีของอิหยังหลายปานใดนะครับเนาะ ส่วนมากคันของสิหลายอีหลีนะ ส่วนมากมันสิอยู่แถบสีฟ้านะครับเนาะ เป็นจุดที่อัพของ เป็นจุดที่ของหลายที่สุด อ้าว เอาละไงครับทุกคน หมู่เฮาแตกกระจายกันออกเบิดแล้วครับ บ่พากันเกาะกลุ่มกันเลย เอาแล้วไง เพื่อนเรากระจายออกหมดแล้ว เราจะไปที่ไหนกันดี ทำไมไม่สามัคคีกันเลย ทิ้งเราได้ลงคอ โอเค ตามไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ถ้าเราอยู่คนเดียวนะฮะ คงโดนกลุ่มอื่นยิงเราตายแน่นอน และเพียงแค่นั้นบ่พอครับทุกคน แรงที่เฮาเล่นไปเรื่อยๆ นี่ ก็สิมีคนอีหลีเล่นพร้อมครับทุกคน แรงน้อยมันก็มีแค่บอท แต่ว่าแรงใหญ่ๆ นี่ติ โอ้โห คนจริง โหดๆ ทั้งนั้นครับทุกคน แรงนี่สุดยอด มีแต่แรงใหญ่ๆ แรงเฮานี่บ่ทันฮอดใดเลย โอเค เฮาได้เกราะอันใดแล้วเบิ่งดิ แป๊ว อุ้ย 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 อะไร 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 เจอคน เจอคน โอ้โห งั้นเตรียมลูกปืนลูกซองมาก่อนเลยแล้วกัน อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ ไม่เห็นมีนะ แต่ตอนนี้เราบุกเองนะทุกคน ไปแล้วเด้อ อยู่ไสวะ เฮ้ย อยู่ไสอะ เฮ้ย ไม่เห็นมีนะทุกคน เฮ้ย ไม่เห็นจริงๆนะ อยู่ไหนวะ เอ้า ว่าหั้นทุกคน อันผมเห็นมันยิงมาอยู่เด้ แต่หั้งเฮา เอ้ย คาเว้า เข้าวงครับทุกคน เข้าวง เอ้ย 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 เสียงแปลกๆ เสียงแปลกๆ อะไร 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 จังหวะนี้ไม่สนใจอะไรแล้ว เข้าวงจะดีกว่านะจ๊ะ เอาจริงๆครับทุกคน ตั้งแต่ผมเล่นมานี่ บ่ทันแรงใหญ่นี่ผมไปบ่ฮอดจักเทื่อครับ มีแต่อยู่ระหว่างแรงแบบกากๆทั้งนั้นเลยครับเนาะทุกคน เกม Free Fire เอาจริงผมเล่นบ่ค่อยเก่งอีหลีครับ แล้วก็บ่ค่อยสิรู้เรื่องกิจกรรมอิหยังต่างๆนะครับเนาะ ห่าลางกิจกรรมมาเขาแจกนี่อิหยัง ผมบ่ค่อยจะเข้าไปเบิ่งเลย ก็เป็นว่าผมเล่นแค่เพลินๆนะครับเนาะ เล่นแบบม่วนๆ อ้าว แหลกแล้วไง <laughs> ใครโทรมา โอ้โห อย่าเพิ่งทักมาตอนนี้นะจ๊ะ เล่นเกมอยู่ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราทำการเข้าวงมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ามันคือแหลกแท้สู จุดพีคจะเป็นจุดตำนานนะฮะทุกคน จุดตำนานนี่ เขาคิดว่าจุดพีคที่มันเดือดที่สุด เฮ้ย เบิ่งกันนะ มันสิเดือดที่เขาว่าบ่ นี่แหละจุดตำนานครับทุกคน ไผๆก็ว่าจุดพีคนี่เดือดสุด เพราะว่ามันมีความกว้างแล้วก็หม่องแอบมีนะครับเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นพวกซากปรักหักพังประมาณนี้ครับทุกคน โอเค คาเว้าบ่ทันได้หยังเลย ไอวอลได้บ่ ได้อันเดียวครับทุกคน ไอวอลเป็นการป้องกันนะครับเนาะ โอเค ไปทางนี้ก่อนนะฮะ ทางนี้จะมีอะไรไหม เออ อุ๊ย อะไรอะ โอ้โห มาโผล่ตรงหน้าเลยนะฮะ เอ้ย เอ้ย เสียงใครอะ โอ้ย เพื่อนเรา ฉันเอง ฉันเอง อื้อหือ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงใคร โอ้ ตกใจหมดเลย มีรถนะจ๊ะทุกคน ไปไหนซะล่ะ เตรียมปืนครับทุกคน จังหวะนี้กระหน่ำยิงมัน มันอยู่ไหน ครับผมเดือดครับทุกคน ผมเดือด มันอยู่ไส เห็นแล้ว เห็น ผมเห็นมันแล้ว ผมเห็นมันแล้ว อุ้ย อะไร อะไร เอ้ย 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 เข้าไป เข้าไปดีว่า โอ้ ไม่ เอือ โอ้โหย โอ้โหย กระสุน อุ้ย อุ้ย โอเค อย่างน้อยๆมันก็ขึ้นซิลเวอร์ II นะครับเนาะ <laughs> จักแรงหยังผมก็เว้าไปตามตัวอักษรที่เห็นครับทุกคน ซิลเวอร์ II และตอนนี้เฮาได้แรงแบบต่อมาเรื่อยๆแล้วครับทุกคน บวก 18 ไปแล้วนะฮะ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าเล่นตานี้มันสิผ่านแรงนี้ไปบ่นะครับเนาะ เป็นตาสุดท้ายที่เฮาสิเล่นครับทุกคน สี่ทีม สี่คนคือเก่าครับ ไปกันเลย และโตเพชรที่เฮาได้เก็บสะสมมานะครับเนาะ ก็สามารถแลกไอเทมต่างๆได้ครับทุกคน บ่ว่าจะเป็นพวกร่มชูชีพ สเก็ตบอร์ด แล้วก็รูปภาพครับทุกคน เอาเป็นว่ามาลองแลกกันเลยดีกว่าครับ โอเค ได้ร่มแล้วนะฮะ ได้ทั้ง 3 อย่างเรียบร้อยครับทุกคน คันเราสามารถสวมใส่ก็สามารถสวมใส่ได้เลยครับทุกคน สวยงามดีนะครับเนาะ ร่มชูชีพ โอเคครับทุกคน ตอนนี้นะฮะเราลงมาอยู่จุดระหว่างเกาะแก้วนะฮะ แล้วก็เราได้ยานะฮะ <laughs> จากนั้นทำการเก็บปืน จุดๆๆๆทีมเราเป็นผู้ชายเบิดครับทุกคน คงสิโหดบ่ใช่ย่อย โอเค ตอนนี้เราอยู่ระหว่าง สะพานเชื่อมเกาะแล้วก็แผ่นดินใหญ่ครับ อยู่ระหว่างหยังวะ เดี๋ยว โพชนกครับทุกคน โอเค เอาจริงเด้อ เวลาเล่นเป็นกลุ่มเด้อ หมู่มันบ่ค่อยแบบเกาะกลุ่มกันครับทุกคนนั่น คนมาแล้วแม่นบ่ บ่แม่นครับทุกคน บ่แม่นบ่คน นี่ล่ะ จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดนี้ครับทุกคน มันมีโนนเนาะ คันไผอยู่เทิงโนนนี่ อันดีคน แม่นบ่ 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 บ่แม่น บ่แม่น โอ้โห ไม่ใช่นะฮะ ตาฝาดไปแล้วนะทุกคน โอเค เก็บไปก่อนครับทุกคน เจอนี่ อันนี้เป็นหม่องตรวจจับพิกัดนะครับเนาะว่า วงมันฮอดใดแล้ว เอาจริงกระเป๋าบ่ทันได้อยู่อะ โอ้ ได้แล้ว กระเป๋าหนึ่ง <laughs> นึกว่าได้กระเป๋าสาม
I need ammo.
อะไรอะ กระสุนหน่อย อ๋อ ขอกระสุนหน่อยใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้ไม่มีกระสุนเลยนะฮะ
Stay together.
เอาจริงเป็นหยังคือบ่เปิดไมค์เว้าวะ ทุกคน ผมได้ยินเสียงลางสังหรณ์ใจบ่ดี เหมือนมีคนเพ่นพ่านอยู่บริเวณนี้ครับทุกคน สวยแล้วไง ทำไงดี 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 ออกไปข้างนอกก่อนนะฮะ ข้างนอกไม่มีอะไร แต่ข้างในนี้สิ มีแน่ๆ โอเคครับ ตอนนี้หมู่เรากำลังนำก้นมาครับทุกคน แม่นนำก้นมาบ่เท่านั้นล่ะ เอาเป็นว่าเราไปหาหมู่อีกคนหนึ่งก็ดีกว่าครับทุกคน โอเค ระยะทางก็ไกลอยู่พอสมควรนะฮะ ตั้งว่า 400 พู้นนะครับทุกคน เราจำเป็นต้องไปปะ ป๊าด บักไกลครับทุกคน พู้นอยู่หอนาฬิกาพู้นน่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณพีคก่อนดีกว่า พีคนี่จุดเดือด อย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ครับทุกคน เห็นบ่ว่าหั้นนี่ ตายอยู่หม้องพีคนี่ล่ะ โอเค ผมก็สิตายอยู่หม้องพีคอีก เบิ่งทรงแล้ว แชวบ ไปเลยนะฮะ ไม่ต้องสนใจ โอ้ เอ้ย นึกว่าศพคนตายอะ อัปเกราะก่อนแป๊บ โอเค เกราะสาม แต่ว่าหมวกสอง ตรงนี้มันมีหยังบ่วะ บ่มีหยังเลย มีแต่กระเป๋า เอาจริงๆ กระเป๋าสามเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เราต้องไปหาปืน แวบ อะชึบ โอ้ย ไม่ใช่ปืนนี้นะฮะ เพื่อนเฮาเป็นหยังคือนานมาแท้ พากันเฮ็ดหยังอยู่วะ โอ้ Danger อันตรายนะฮะ เขตอันตราย Elect Zone มาแล้วครับทุกคน ลี้ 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 บ่ลี้นี่ถืกระเบิดฟิวลงหัวแท้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ เวฟ จังหวะนี้วิ่งผ่าเขตอันตรายมาเลยนะฮะ เอา หมู่เฮาล้ม หมู่เฮาล้ม หมู่เฮาล้มอยู่ไส โอ้ โอ้ ตาย หมู่เฮาตายแล้วครับทุกคน เชี่ยเอ้ย อะไรวะ มันต้องถืกอีหยังแท้ๆ แน่นอน เดี๋ยวไปหาจุดพิกัดหมู่เฮาก่อน หวังว่าบริเวณนั้นอาจจะมีคนนะ ไป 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 ไสวะ เอา เปิดไมค์แล้วครับทุกคน เปิดไมค์แล้ว ฟัง ฟัง ด่าผมแท้ๆ เบิ่งทรงแล้วด่าผมแท้ๆ เบอร์ 3 เบอร์ 3 วะติ แม่งอยู่ไสวะ โอ้ นำหลัง เอื้อ ตอนนี้กำลังตายนะทุกคน อุ้ย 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 ปิงไม่ โอ้โห บั๊กครับทุกคน บั๊ก บั๊ก เกิดบั๊กขึ้นแล้ว เอาแล้วไง โดนสอยร่วงทันที เอา ทุกคน ทีมเฮานี่ได้เริ่มใหม่อีกละ แม่นบ่ หรือจั่งใด หรือยังไง อ๋อ มันอาจจะเป็นการรีรันประมาณนี้นะครับเนาะ รีรันการเล่นใหม่ เอ๊ะ ผมก็เพิ่งสิรู้ว่ามันมีแบบนี้ หรือมันมีแต่โดนแล้ว หรือยังไง อะไรยังไง มีอะไรให้ซื้อบ้างปะ ไม่มีเลยนะทุกคน
เบอร์ 4 เดี๋ยวเราจ้านะ
เฮ้ย มันบอกหยังวะ
แต่วงก่อนนะ
โอ้โห ยิงมาสองทาง แบบไม่ได้ตั้งใจ แล้วดูยาเราดิ ไม่มีแม้กระทั่งอะไรเลย เอื้อ โอ้ย ทุกคน แรงซิเวอร์เฮานี่ขึ้นแค่ 15 เองครับทุกคน ก็ถือว่าเฮาเล่นบ่ผ่านเนาะด่านนี้นะครับเนาะ คันเล่นผ่านนี่ปึ๊บ คือคันเฮาได้ที่ 1 นี่ แรงเฮาก็สิเพิ่มขึ้นครับ แต่ว่านี่เฮาเล่นตายไวนะครับเนาะ แรงเพิ่มขึ้นแค่ 15 เองครับทุกคน โอ้ย น่าเสียดายเลยนะฮะ สำหรับซิลเวอร์ของเราในครั้งนี้นะฮะ โอเคครับทุกคน ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกม Free Fire ในครั้งนี้นะครับเนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมนำนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมและเกม Free Fire ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย ทั้งสี่คนไปแล้วนะจ๊ะ โอเค ท็อป 10 เลยนะนี่ เจ๋งสุดๆ ฉุดไม่อยู่ โอ้โห ไม่ต้องมาย่องเลย สาเล่นส่ำนี้ มันเล่นบ่ผ่านเลยเด้นี่ มันแบบบ่ชนะ เอาจริง